ชื่ออะไรแล้วนะ
กิตติ
กิตติคุณลุงกิต ช่างหนึ่งกำลังเดินทางไปอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ปลาหินหนึ่งเดียวในประเทศไทยเย้เย้เย้ อ๋อเป็นบ้านคุณตา
เป็นบ้านเหรอ ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ยังไง เชิญครับมาเลี้ยวมา
พวกเรามากันครั้งแรกครับผมมากับพี่
อ๋อนี่เหรอ
GPS
โอ้ยนึกแต่ภาพ
สวัสดีครับคุณลุง สวัสดีครับ แวะมาเที่ยวกันนะครับสุราษฎร์ธานีอำเภอดอนสัก มาเจอคุณลุง วัยรุ่น80 กว่าเอง คุณลุงชื่ออะไรแล้วนะ
กิตติ
กิตติคุณลุงกิตติ ยังหล่ออยู่เลยเห็นไหม
<laughs>
เดี๋ยวพามาชมอีกเยอะแยะเป็นพันตัวจริงๆแหละ
สามพัน
พิพิธภัณฑ์ปลาหินนะจำลองชีวิต
จำลองจากปลาในทะเลไทยทุกชนิด
แปลปลาทะเลทุกสายพันธุ์เลยคือที่ผ่านตาคุณลุงมาเนาะ ก็คือบางทีสูญพันธุ์ไปแล้ว นะแต่ว่าเราไม่รู้หรอกเราไม่รู้จักว่าเราเกิดไม่ทัน นะแต่ก็ยังพอได้ดูเป็นในรูปหินอยู่อีกเป็นพันพันปีเลยแวะมาเที่ยวกันได้ที่ อำเภอดอนสัก ออกมาจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีก็ประมาณชั่วโมงนึงเนาะประมาณนั้นน่ะแป๊บเดียว เราอยู่ตั้งนานแล้ว <laughs> 30 ปีแล้วเพิ่งรู้ว่ามี <laughs> น้ำจืดใช่ไหมนี่ปลาน้ำจืด ช่วงปลาน้ำจืดที่สูญพันธุ์ไปแล้วแหละ บางตัวก็ยังมีอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาทะเลเพราะคุณลุงอ่ะคุณลุงกิติน่ะ ท่านเป็นชาวประมงมาก่อนก็เกษียณจากประมงแล้วอ่ะแต่ว่ามาทำตรงนี้สร้างผลิตภัณฑ์ให้ลูกให้หลานด้วยดู ไปดูรอบๆดิ เนี่ย
ปลามันตก
<laughs> ลุงเขาจะจัดหมวดหมู่ไปให้เรียบร้อยเลยว่าเราต้องเดินวน
เยอะขนาดนี้
33 ปี
33 ปี Wow.
33 ปีได้มาเป็นพันๆตั้วเลย
โอ แกะสลักคนเดียวด้วย บอกว่าแค่เราวาดไม่ยังยากเลยนี่แกะสลัก
ทำให้เราเพลินด้วยเนาะเหมือนออกกำลังกายได้ทุกวันเลยเนี่ย ดีจังเลย
ยากเลยนี่
นี่ปลาอะไรหน้าแปลก
พยูน ปลาพยูน
ๆอ๋อพยูนอ๋อ ว่ามันหน้าแปลกๆ <laughs> พยูนพยูนมันเป็นปลาหรือไม่ใช่ปลา
ปลา
ปลาเหมือนกันใช่ไหม
แบบปลาโลมาเนี่ย
อ๋อ
โลมามันปากแหลกกับหัวบาตโลมามีสองชนิด
เที่ยวแวะมาชมแวะมา
อ๋อนี่ปลาอันนี้เรามาอันนี้
นี่ก็โลมา เขาเรียกหัวบาตกับ
อันนี้หัวบาดใช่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 
ปากหลอด อันนี้ปากหลอด
อันนี้คล้ายๆปลาทูเลยเนี่ย
ปลาทู
นี่แหละเราดูออกหนึ่งอันที่นี่ <laughs> เพราะเราชอบกิน <laughs> อ๋อนี่กระเบนเนี่ย ดูดิ
โลมามันมีทั้งปากยาวทั้งปาก
ใช่แต่อันนู้นโลมาปากขวด เอ้ยหัวบาดหัวบาดมันมีปากขวดก็มี
หัวบาต ในปากขวดอยู่
ปากขวดตรงนู้นตัวนี้จะเป็นพยูน นี่เต่าทะเล อันนี้มะเฟืองไหม
นะ
เป็นมะเฟืองนะเขาเรียกไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มะเฟืองมันจะเป็นร่องๆใช่ไหมแหลม
มะเฟืองถ้าเต่ามะเฟืองมันตัวใหญ่
ๆอ๋อ
เต่ามะเฟืองตัวใหญ่
แต่ข้างหลังมันจะมันเหมือนคล้ายๆมี
จะเหมือนกันคล้ายๆกันนะแต่ตัวจะเรียวเรียวมาก
อ๋อคล้ายๆกัน อ๋อเร็วกว่า แต่เวลามันว่ายน้ำว่ายเร็วใช่ไหม มันชอบอยู่น้ำอ่ะเนาะเออมันเป็นปลาเป็น
มันใช้นี่แหละ
เออมัน
มันก็ไม่เร็วเท่าไหร่ลักเต่าอ่ะ
มี ไม้พายมันอ่ะเออ นี่ดูสิดูสิ เรารู้จักปลาทูอันเดียวแต่ว่า <laughs> อันนี้ปลาอะไรเลยนะ
ปลาดาบเงิน
ปลาดาบเออใช่
ดาบเงิน
อู้แต่เห็นเขาจับได้ตัวใหญ่เหมือนกันนะมีตัวใหญ่เหมือนกันนะปลาดาบ
มีเนี่ยเท่านี้มี
โอ้
แต่ว่าน้อย
ใช่ใช่คนที่ได้ผมว่าเหมือนฟุกกันเนาะ
เนี่ย
โอ้ เนี่ยมีลุงทำโดมทำเขาเรียกว่าโรงไว้เรียบร้อยเลยก็คือกันฝน แต่ว่าก็อายุเยอะแล้วเหมือนกันใช่ไหม <laughs> อืม คุณลุงแกะสลักด้วยใจรักเลยเนี่ยเห็นไหม
ครับช่างหนึ่งแนะนำเพื่อนๆครับแวะมาเที่ยวกันได้นะที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับก็มาจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีก็ไม่ถึงชั่วโมงประมาณ 46 นาทีอยู่ประมาณนี้แหละครับผมก็ชิวๆเนาะเลยตรงโค้งตรงที่
เนี่ย เห็นไหม อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับสุราษฎร์ธานีหมึก
ดอนสักมาหน่อยที่เข้าไปตัวเมืองอ่ะ มันจะ หัวโค้งมาปุ๊บมันจะอยู่ด้านซ้ายมือเลยอ่ะนิดเดียวเองครับผมถ้ามาไม่ถูกก็
อืม
ถามพี่จีแกให้พี่จีแกนำมา GPS นะครับ <laughs> ช่างหนึ่งก็มากับ
โอ้
GPS นั่นแหละครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีคุณภรรยานะเขาบอกว่าอยากมามากๆบ่นอยู่หลายทีแล้วครับพอดีลูกสาวปิดเทอมนะก็เลยพามาเที่ยวเลยหลังจากที่เรากลับมาจาก
ปลาดุกเลยดุกเลอะไรอย่างเงี้ย
ทอดกฐินนะแล้วก็แวะทานอาหารเช้าที่ปากพนัง
อืม โอ้ปลาไหลด้วยปลาไหล
แวะที่สวนลุงที่ปากพนังแล้วก็แวะเที่ยวหลายทางไปเลยครับให้คุ้มค่ามาเลยหยุดหนึ่งทีนะ
อะไรไฟฟ้า
ปลาไหลไฟฟ้า
ที่เห็นอยู่นี่คือสิ่งมีชีวิตที่จำลองมา
เกไฟฟ้าเนี่ย
อืม
บนหินนะครับก็เป็นสิ่งมีชีวิตส่วนหนึ่งเท่านั้นเองในไทยยังมีอีกเยอะที่เราสำรวจไม่ครบนะครับ
อันนี้ดุกเลตัวขนาดนี้มันมีเลยเนาะ
มีที่มีตั้งแต่สุราษฎร์ไปภาคกลางไม่มีนี่มีที่กระบี่นี่
อ๋อ อ๋อทะเลฝั่งตะวันตกอ๋อ
ทีแรกก็ไม่เคยเจอหรอกตัวนี้
ตัวมันตัวสีอย่างนี้เลยหรือว่าเป็น
สีดำ
สีดำเลยเหรอ
นะ
ผมนึกว่าจะเป็นสีซีดๆในทะเล
ไม่
อ๋อเป็นสีดำดุกเล
มันจะดำ
แต่
ชัด
ใหญ่
จะออกดำไม่เข้ม
เขาบอก บางคนเขาแกงใส่กระท้อนไหม น่าจะอร่อย
นั่นแหละ
<laughs> ก็คล้ายกับปลาฉลามเขาก็แกงใส่กระท้อนเหมือนกันนะมันเพราะมันจะมีความคาว
ใช่ ครับ
มันคาวคาวมากเขาก็แกงใส่กระท้อนอ่ะโอ้โหราดข้าวโอ้โหอร่อย
ขาวมาก <laughs> ไม่ค่อยได้กินแล้วนั่นปลาฉลามมาหมดแล้ว
<laughs> ใช่มันเออมันไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้
เหลือน้อย
ปลา
ตรงนี้ที่เขาทำนาฬิกา
ชื่อเขาจริงๆคือปลาฉนาก
พัฒนา
อ๋อถ้าเราเห็นก็คือเห็นตามพูดตามรูปลักษณ์มันคือแบบปลาแบบใบเลื่อยนี่นะ นั่นแหละ
อันนั้นฉลามหัวค้อนอยู่นู่น
ที่แม่ชอบ
ฉลามหัวค้อน
ค้อนสั้นค้อนยาว
อืม
มันมีสองอย่าง
สงสัยต้องแบบว่าเอาไป
อันนี้หัวค้อน
หัวค้อน อันนี้ฉลามขาวเลย
หาปลา
นั่นฉลามทราย
ฉลามทราย หากินตามแบบพื้นทรายอย่างนี้พวกนี้ใช่ไหม
ส่วนมากจะอยู่พื้นทราย
พื้นทรายเขาบอกว่าดุเหมือนหมาจริงไหม
ฮะ
มันไอเหมือน
ปลาฉลามนี่น้อยตัวที่มันจะดูมันหิวอ่ะ
อ๋อถ้ามันได้เลือดได้อะไรมันถึงจะหิวถึงจะกิน
นั้น
อ๋อ
ที่จริงมัน
ผมคือผมได้ยินมาว่าปลาฉลามขาวเนี่ย มันดุเหมือนหมา
ดู
ดุมันก็ดุ
กว่าธรรมดาใช่ป่ะ
อ๋อดุกว่า ทั่วไปอะนะ
นะ
เออเพราะตอนสมัยก่อนผมเคยทำงานชุมพรแล้วก็เขาบอกว่าอย่าไปตรงนู้นนะมันจะมีหาดทรายอะ
ใช่
แล้วตัวเวลาน้ำลงเราไปได้
ใช่
บอกอย่าเที่ยวไปเล่นตรงใกล้ๆเกาะเออเขาว่าอย่างเงี้ยมันดุเหมือนหมาเลยเออเขาว่านะคนพื้นที่นะเราก็อ๋อเหรอเออเราก็ไม่รู้
กู ที่จริง
ไล่เห็นว่า
อะไรแล้วตัวที่มันเคยแล้วนะ
เอออ๋อ
ตัวที่มันเคย
ที่มันเคยคนด้วยนะ
เคยคนนั่นแหละ
กัดตรงนั้นมันจะเป็นพวกไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่รังนกอ่ะเออมัน
เกาะลังนกที่นั่นทุกคน
แล้วมันจะมีซอกโซ่ซอกนั้นมันชอบอยู่แถวนั้นเห็นป่ะเออ
ใช่
เขาเล่าให้ฟังคนแถวนั้นนะ <laughs>
แต่ว่าน้อยคนที่จะโดน
เออไอ้เจมันก็กลัวคนเหมือนกันนะเนาะ
กลัวทีแรกๆมันกลัวคน
โอ้โหหมึก นี่มันมีใหญ่ขนาดไหนเนี่ยที่ลุงจับได้ใหญ่กว่านี้เคยจับได้ไหม
ไอ้ ไม่มี
อ๋อเหรอ
มีเท่านี้ก็มาต่างประเทศ บ้านเราไม่มี
อ๋อบ้านเราไม่มีใช่ไหมอ๋อ
มีตัวเท่านั้นแหละนู่น
อ๋อ
ต่างประเทศ
คือบางทีเราเห็นแต่ในคลิปว่าเออมันใหญ่มากอะไรเงี้ยมันเป็นทะเลแบบแปซิฟิกอะไรพวกนู้นสงสัยนะเออ มีคำคมด้วย
ช่างหนึ่งได้สัมภาษณ์คุณลุงกิติอย่าง Exclusive นะครับก็คือแบบพิเศษมากๆเลยครับคุณลุงให้ความเป็นกันเองกับพวกครอบครัวของช่างหนึ่งมากๆเลยครับและคุยสนุกมากๆเลยครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับขอบคุณมากๆครับคุณลุงกิติ
อืม กระเบนนี่เหมือนบินอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม
ไอ้นี่ตกเบ็ดได้
อืม
แขวน <laughs> น่าคันเบ็ดมังทุนช่วยอยู่นี่
แมงกะพรุน
เขือเนี่ย
เอ๊ะดูตามันบ้องแบ๊วเลยนี่ขนาดทำกับหินนะลุงสลักกับหินก็ยังน่ารักเลยเห็นไหม
ปลาเกลือ
มีชีวิต
อยู่นี่
เรา
มะเขือ
มีความรู้สึกว่าเหมือนเขามีชีวิตจริงๆอ่ะ เยอะแยะละการตาเป็นพันตัวเลยดูสิ พอมาเห็นปลาหินก็นึกกับข้าวเลย <laughs> มันเหมือนปลา
นี้
เออ
เนี่ยปลาเกลือจะดูลักษณะนี้ปลาเกลือลักษณะนี้
ปลาเขือ
อ๋อใช่ใช่ใช่มัน
เอออันนี้ก็ดูเหมือนจริงๆเลยอ่ะ <laughs> เออ
ปลาเกลือ แต่ว่าขีมจะเป็นออกเทาๆ
อืม
ดูเหมือนมีชีวิตน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยครับคุณลุงกิตติ
อืม
มา 20 กว่าปี
อันนี้เป็น จำพวกปลาสวยงามสีสดๆนะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทำแล้ว
เหมือนปลานกแก้วอะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ไอ้นี่เรา
อันนี้ปะการังจริงเนาะ
นี่ปะการัง นี่แบบนี้เนี่ยมีเยอะ
อ๋อ
นี่ไม่ได้เอาไปเอา
คือเดินชมกันเพลินๆไปเลยครับในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เลยนะครับ
จำลองชีวิตใต้ทะเลไหมปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมดนีโม่ก็มีใช่ไหม
ใต้ทะเล
นีโม่นั้นแหละตัวนี้นีโม่เยอะ
เออ เออ
ใต้ทะเลที่ขึ้นมาอยู่บนแบบนะ บนบก
เหมือนมีจิตวิญญาณเลยอ่ะเออ นี่ดูสิ
หอยอันใหญ่
โอ้สวยจังเลยดูดิ
หอยลูก
ปะการังนี่ไหม
ไอ้นี่เป็นนางเงือกไอ้นี่รู้จัก
อืม
ก่อนยังยาวเขาไม่กินตัวนี้กินหมดแล้ว
นี่จำลองพระ เหมือนกับคล้ายกับพระธาตุ อืม มีนกแก้วด้วย หืมตาแบวเชียวอืม ปลาดาบ นี่ดูสิ อยู่แค่นี้เอง
หยกมันเป็นขนมมันนั่น
อันนี้เหมือนเปียกปูน
ใช่
นี่ขนมอะไรอะ
<laughs> เป็นหินนั่นน่ะ
นี่อะไรอะดูดิ
ขนมอะไร ขนมอะไร
ตุ๊บตับไหม
ตัวตัดอะ
มันถั่วตัด
เออถั่วตัดเออเออเหมือนถั่วไม่ใช่ตุ๊บตับถั่วตัดเออใช่
รู้ไม่ใช่ตุ๊บตับมันคู่กันมันคู่กันนั่นแหละ
สักคำดิ
ตัวตัดนี่คนละโกปลาสมัยเมื่อก่อนที่
ซาลาเปาไหม อ๋อ
ไอ้ถั่วตัดเนี่ยถ้าลองชิมสักคำเนี่ยหักแน่นอนฟัน
มัน หนักๆ อันนี้มีทั้งเกลียวมีทั้งคู่
อืมเรา
ชั้น
<laughs> นี่อย่าเที่ยวหยิบกินนะมันคือหินนะแต่จำลอง
นี่บัวลอยไข่หวาน
โอ้ยมีบัวลอยไข่หวานด้วย
ขนม ไหนไหน
นี่
บัวลอยไข่หวานเออ
ไข่แดงนี่
ยังไม่ราดกะทิที
อั
<laughs> นี่ขนมอะไรนะ
นนี้ หนึ่งไส้ปู
เอ
อันนี้หนึ่งไส้ปูอันนี้หนึ่ง
อ ทำจากหินทั้งนั้นนะ
จานเท่าไหร่นี่จาน
ชั้น
นี่ซาลาเปาอันนี้เป็นหินเนาะ
เท่าไหร่
นี่อย่างนั้นนะ
โอ้เหมือนซาลาเปาจริงอะเนาะเออ
ใช่
อาหารจาน
อันนี้ก็เหมือน อันนี้ทับทิมกรอบ
เออ ทับทิมกรอบ
อันนี้ก็เหมือน
อันนี้เหมือนมากเลย
เคี้ยวมากตัวนั้นเคี้ยวมาก
เนี่ย อืม
เอาไปประกวดด้วย
ไก่ดำ
นี่ที่ โยโย่อำเภอมันพูดว่าไงรู้ไหมบอกว่าปลากระป๋องทำไม่ยาก
<laughs>
นี่เราต้องเงียบเลยกลับมาทำเลยนี่ปลากระป๋อง
เออมันเห็นไหม ปลามีปลาทุกชนิดเขาบอกว่ายังไม่มีปลาป๋องเนี่ยทำเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ดูดิปลาโป้งนี่ปลาโป้ง <laughs>
ซาดีน ซาดีน ซาดีนปลาซาดีน
มีซอสมะเขือเทศ
ปลากระป๋อง
อย่าเที่ยวไปทักนะว่าอะไรไม่มีนะทำให้เลย <laughs> นี่เหมือนปลาจริงๆเลยจริงๆ
ใช่อันนี้แบบ
อืม หนักหนัก
หนัก
เนี่ยสีในธรรมชาติเขา
คือแบบต้องแกะ
เพราะเราเคยจับมาแล้ว
แสดงว่าเป็นเขาเรียกว่าลุงหาปลาออกเรือ
ออกเรือตั้งแต่3 ขวบจน40 กว่า
โอ้โห
40 กว่าปีอยู่ในทะเล
ก็ ตีว่าก็ประมาณเกือบ50 ปีอ่ะอยู่ในเลนะหาปลานะเพราะฉะนั้นมันผ่านหูผ่านตามาหมดแล้วเนาะ
ใช่
อืม
ใช่ผ่านหูผ่านตาแต่ว่าจะมาแกะได้นะมันไอผ่านหูผ่านตา
แล้วพอดี เตียเขาเป็นชาวประมง
อ๋อ
แล้วก็เราก็มาไปเขาด้วย
เตียนี่แสดงว่ามาจากเมืองจีน
ไม่มาเมืองจีนลูกครึ่งไทย
<laughs> อ๋อลูกครึ่งไทยแล้วอ๋อ
อ่า ลูกครึ่งไทยแล้ว
ลื่นอากาศสบายมาก
ก็สงขลานครินทร์
ไปให้เลย
เออดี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 
ขอบคุณมหาลัยสงขลานครินทร์ครับที่ทำป้ายประชาสัมพันธ์ให้
ไม่
คุณลุงกิติอย่างแบบใหญ่โตมโหฬารเลยครับมีข้อมูลเกี่ยว
ไม่ได้พาไอ้ น้อย
เท่น้ำเค็ม
กับปลาเยอะแยะมากมายเลยครับขอบคุณครับ ด้านสุดท้าย
จ้า
signature คุณลุงกำลังจะเปิดอาหารพันปีให้เราลองชิมกันครับผม
อาหารพันปีมัน
โอ้โห
อ๋อ ว้าว
โอ้ยฉากเด็ด
โอ้โห
ฉากเด็ด
อืมอันนี้แบบพรีเมียมเลยอ่ะ
โอ้
อืม
นี่ตัวไฮไลท์ตัวท็อปตัวนั่นเลยดู
อืม อืมนี่แบบแต่นี่ถูกกัดเกลาจนแบบ
จน
เกลี้ยง
มันเรียบ
ใช่เกลี้ยงเลย สุดๆนี่ลายของหินทำให้เกิดลายแบบเหมือนธรรมชาติเลยอะสวยมาก
ดูความพลิ้วความแบบ
กุ้ง
มันไม่ได้แค่นอนทื่อๆอย่างเดียวไง
กุ้งสดจริง
อืม
มันเหมือนมีชีวิตไง
สีเหมือนกุ้งเลยอ่ะสีเหมือนกุ้งจริงๆเลย
ปลาเป็นนะ
เขาทาสี
นะครับ ไม่ไอเนี่ยคือสีในเนื้อหินเลยเหมือนกุ้งสดๆจริงๆอ่ะ
อ่า อือฮึ
เป็นลายในเนื้อที่แบบว่ามัน
อืม
อันนี้หมึกนี่มันก็
หิน
หมึก
สีนี้เหมือนกัน
ใช่
ใช่ที่คล้ายที่สุด มันก็จะแบบใกล้เคียงของจริงที่สุด แต่ถ้าไม่อยาก
เนี่ยปลาอะไร เออ
นี่
ดำน้ำลง
แปลกๆจัง
ปลากระพงปลาพงขาวนี่ไง
ไปดูใต้ทะเลนะต้องมาที่นี่เลย
ที่เขาเอาทำแล้วเอา
มาพิพิธภัณฑ์
อ๋อเออคือนี่คือแบะเรียบร้อยแล้วอ๋อเราก็นึกว่าให้มันเป็นปลา
ตะไคร้ข่าตะไคร้ใส่ หนึ่งตัว ใช่ นี่ปลาทูนึ่งนี่ปลากระเบนย่างนี่ปลาทอด
อืมอันนี้เป็นกับข้าวแล้วพร้อม
มัน
ข้าว
กินขอข้าวด้วย <laughs>
นั่นไงคุณชิมอาหารพันปี
อืม
ไปอะนะ
นี่ปลาหมึก
หมึกกล้วยแดดเดียวเนี่ย
โอ้
เออ
ถ้าแห้งเราจะสีนี้
อืม
อืม
มีทั้งหมึกสดหมึกแห้ง
นี่จ้ะ
อันนี้ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยเนี่ย
มีทั้งหมึกสดหมึกแห้งเลย
นี่คือมุมชิมอาหารพันปีเนี่ยลูกศร อันนี้ทอดกรอบแล้วเนี่ย พร้อมทำพร้อมเอาข้าวสุดร้อนๆมาได้เลย แวะมาเที่ยวกันสุราษฎร์ธานี คือมุมชิมอาหารพันปีนี่ก็คือปลาก็ยังมีอยู่ปัจจุบันนี้ก็ยังหาทานกันได้อยู่แต่ว่าเริ่มหายากบ้างนะ เมนูเสิร์ฟ เออดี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 
เห็นยก
มีลูกเดียว
ขโมยทั้งอัน ขโมยทั้งอัน
คนเดียวยกไม่รอด อันนี้เอาหินอ่อนทำ เอาฝากนี่ไม่ได้ แต่ฝาก
ครอบครัวช่างหนึ่งกราบขอบพระคุณคุณลุงกิติมากๆครับที่ให้การต้อนรับและอธิบายแบบอย่างสนุกสนานนะครับคุยกันสนุกสนานเฮฮามากๆเลยครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณลุงกิติก็เพื่อนๆสนใจก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับกราบขอบพระคุณครับคุณลุงครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม ครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับสุขภาพดีครับเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานแวะมาเที่ยวมาชมเดี๋ยวค่อยมาทักทายกันอีกครับมีโอกาสดีๆครับขอบคุณครับ
เราไม่ต้องดำน้ำลงไปดู น้ำไปดำไม่เออ มีความสุขกับการทำเลย ขอบคุณนะคะคุณลุง
<laughs>
ถ้าใช้มันหยุด
เพื่อนๆชอบคลิปสไตล์นี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่างหนึ่งครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้คุณลุงกิติด้วยก็ได้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย